สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming ครับกับ Throne and Liberty นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำไกด์อธิบายเกี่ยวกับการรับหรือทำการ quest นะ quest contract นะครับซึ่งเป็น quest ที่ได้ของแล้วก็ได้ EXP เร็วมากนะแล้วก็ สามารถที่จะมี trick เล็กๆเนี่ยที่จะทำให้เราเนี่ยได้ค่าประสบการณ์สูงกว่าปกตินะครับทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มจากไอ้ contract เนี่ยมันจะเป็น quest ที่แรกๆน่าจะทำไม่ได้แหละจะต้องเล่นไปถึงเนื้อเรื่องระดับหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้ว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับ
I have a wide array of luxurious items.
แต่ว่า พอถึง chapter ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะปลดล็อกฟังก์ชันของเกมต่างๆนานาแล้วก็มันจะปลดล็อกอันนี้ด้วยนะ
This contract looks too easy for you.
Contract Manager แล้วก็ Contract Coin Merchant
How about heading out to the Sanctuary Oasis?
ซึ่งสองอันเนี้ยมันคู่กันพอคุณทำ quest เนี่ยคุณก็จะได้เหรียญมาเหรียญก็จะมาซื้อกับร้านค้านี้อะไรเงี้ยมันคู่กันนะครับซึ่ง เอาที่เหรียญก่อนเนาะ เหรียญเนี่ยมันจะ
I'm sure you brought plenty of contract coins, right?
มีให้ซื้ออยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีจำกัดประจำวันว่า จะเอาเท่าไหร่นะครับจะเอาเท่าไหร่ซึ่งบางคนก็จะเก็บซื้ออันนั้นซื้ออันนี้นะฮะแต่ว่าไอสิ่งที่มันแบบ ได้ของม่วงเนี่ยมันต้องเลเวล50นุ่นนะถึงจะสามารถซื้อได้ต่อให้เงินคุณพอเนี่ยคุณก็ยังซื้อไม่ได้คุณต้องเลเวล50นะครับอันนี้ก็จะเป็นถุงสุ่มของม่วงเหมือนกันแต่ก็ต้องเลเวล50นะราคามันไม่แพงแต่ว่าคุณจะต้องเลเวล50ถึงจะซื้อได้วันละ1ถุงนะครับ ก็อันนี้เป็นหนึ่งเหตุผลที่เราจะต้องปั๊มเวลเพื่อที่จะมาสุ่มอันนี้ได้ทุกวันนั่นเองนะครับ ส่วนไอ้พวกเนี้ยก็แล้วแต่ความจำเป็นนะว่าใครจะทำอะไรใครไปสายตกปลาก็ซื้ออันนี้จะได้เหยื่อวันละ50ชิ้นนะฮะจำกัดได้1ครั้งต่อวันในการซื้อ
This contract looks too easy for you.
นะครับ อันนี้ ก็แร่ในการตี นู่นนี่ นั่นก็จำกัดตามตัวเลขที่ขึ้นนะครับ
How about heading out to the Sanctuary Oasis?
6/6 2/2 คือซื้อได้1วันจำกัดนะครับอันนี้คือเอาไว้ไป craft พวก ไอ้หนังสือ อัพ
There's nothing wrong with just browsing.
เวทของเรา skill ของเรานะครับอันนี้ก็ มีประโยชน์มากๆอันนี้ก็
But will you be able to resist the sparkle of my wares?
แล้วแต่ว่าใครจะเลือกที่จะซื้ออะไรนะครับส่วนอันนี้ เอาไป กุญแจไปใช้เปิดนะครับ สิ่งที่เรียกว่า Mystic Grove in Solisium เนี่ยนะซึ่งน่าจะหมายถึงไอ้ลูกกลมๆที่เราเห็นอยู่ตามแผนที่นะครับซึ่งผมก็ไปสำรวจเปิดอยู่บ่อยๆไอ้ที่มันเป็นสีส้มๆน่าจะเป็นอันนั้นนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับผมอันนี้ก็เป็นเบ็ดตกปลาซึ่งไม่ต้องซื้อ รู้สึกว่ามันจะมีให้ตามเนื้อเรื่องอยู่มั้งนะถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เอาละประมาณนี้นะครับส่วนในส่วนของ quest นี่มันทำยังไงครับ
Good luck.
quest เนี่ย
Greetings!
มันจะมีขึ้นมาแบบนี้ครับ
Here are today's contracts.
อย่าเพิ่งดีใจหรือว่ารีบรับ quest นะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายก่อนไอ้ quest เนี่ยมันจะใช้ แต้มที่เขาเรียกว่า contract life นะครับ contract life เนี่ยมันคือจำนวน quest ที่เรารับได้ทั้งหมดใน ID เราซึ่ง รับ quest 1ครั้งอ่ะมันจะลดไป1แต้มนะคือเป็นจำนวน quest ที่เราทำได้ว่างั้นเถอะเรารับได้ครั้งละ5 quest นะครับ รับได้เรื่อยๆไม่จำกัดตราบใดที่คุณมี แต้มตรงนี้อยู่นะ contract right ตรงนี้อยู่ซึ่งทุกๆ24ชั่วโมงอ่ะมันจะชาร์จได้แค่ชาร์จให้แค่10 quest 10 แต้มนะครับแต่ทีนี้มันจะมีโบนัสจากการที่คุณทำ quest นู่นนี่นั่นแล้วก็คุณจะได้แต้มอันนี้เพิ่มอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ปกติคือมันจะเพิ่มวันละ10แต้มแล้วก็มันมีจำกัดด้วยนะมันคือมันมีอั้นด้วยมันไม่ใช่ว่าจะเพิ่มไปเรื่อยๆมันมีอั้นอยู่ดังนั้น ถ้าเกิดว่าจะเล่นเกมนี้ก็คือต้องขยันมาทำให้มันไม่เต็มที่อั้นนะครับเนี่ยมันอั้นที่60แต้มนั่นเองนะถ้าเกิดว่ามันใกล้ๆเต็มแล้วคุณก็มาเคลียร์นะและ quest แต่ละ quest ก็ใช้เวลาไม่นาน
Choose a contract that's right for you.
นะครับ เป็นอารมณ์เหมือน quest ประจำวันเกมอื่นแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่สิเหมือน
Don't ever do it.
quest board quest กระดานเกมอื่นนะครับ ทีนี้เทคนิคในการรับ quest นะครับให้คุณ ลองสังเกตดูว่า แต่ละ quest อ่ะมันจะมี รางวัลแล้วก็ค่าประสบการณ์ทางขวาล่างไม่เหมือนกันนะครับอย่างอันนี้ได้ 5,000 กว่าแล้วก็ item เป็นสีเขียวนะครับอย่างอันนี้ก็ item เป็นสีน้ำเงินแล้วก็ค่าประสบการณ์มีเยอะกว่าอันนี้ ซึ่งแน่นอนว่าตัว item ทางขวาเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะเอาอะไรแต่ว่าไอตัว XP นะครับ ที่สูงกว่าเนี่ยก็ทำให้เลเวลเราขึ้นเร็วขึ้นนะครับรวมถึงรางวัลเหรียญที่เอาไปแลกของเมื่อกี้ ก็คือมันได้เยอะกว่าพูดง่ายๆว่าเราก็ต้องเลือก quest ที่คุ้มที่สุดอะนะครับซึ่งในที่นี้ก็คือ quest อันซ้ายบนนี่คุ้มสุด สังเกตที่ตัวทองกันแหละตัวทองอันนี้ได้ 25,000 อันนี้ได้ 20,000 อันนี้ได้ 25,000 20,000 20,000 เห็นไหมอันนี้ได้ 51,000 นะครับคือถ้าเกิดว่า เราดูที่ตัวทองแล้วอันไหนเยอะสุดก็คือมันเยอะสุดทุกอย่างอ่ะ
Choose a contract that's right for you.
อันอื่นมัน ก็เยอะสุดเหมือนกันนะครับ
Don't ever do it.
สมมติว่าผมเลือกอันนี้ใช่ไหมให้เลือกอันเดียวกด ในคอมในเพย์กดกากบาทค้างนะครับ เรารับไปแล้ว1 quest เต็ม5 quest ใช่ไหมจากนั้นอย่าเพิ่งรับ quest ต่อครับสังเกตทางขวาล่างสุดมันจะมีคำว่า refresh คือถ้าเรารับ quest 1 quest แล้วเนี่ยมันจะเป็นรูปปากกาที่ quest เห็นไหมม่วงๆนะครับรูปปากกาคือเรารับ quest นี้แล้วนะครับ เราเมื่อเรารับ quest 1 quest แล้วเราจะสามารถ refresh ใหม่ได้ refresh หน้ารับ quest ใหม่ได้กดสามเหลี่ยมค้างปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะ refresh ทั้งหน้าใหม่ ทีนี้เหมือนเดิมครับเราก็มองหาสิ่งที่มันได้มากที่สุดคุ้มที่สุดซึ่งในที่นี้คือทางขวาบนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รับ1 quest ใน1หน้าเนี่ยมันก็จะ refresh ไม่ได้นะมัน refresh ได้ครั้งเดียวต่อการรับ1ครั้งนะครับ ดังนั้นคุณเลือกที่คุ้มที่สุดดีที่สุดจะกี่ quest ก็แล้วแต่คุณแต่ว่ามันอ่านได้ทีละ5ในที่นี้ก็คืออันขวาบนสุดนะครับ อันขวาบนสุดคุ้มสุดเนี่ยอันนี้นะก็กดกากบาทค้างปุ๊บคุณก็ refresh อีกนะครับ
Choose a contract that's right for you.
ไม่ได้เสียค่า
Don't ever do it.
refresh แต่ อย่างใดนะ ทีนี้ผมก็มองหาอีกอันไหนคุ้มสุด อันนี้คุ้มสุดนะครับ ผมก็เอาปุ๊บ แล้วก็ refresh อีกทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ คุณก็จะรู้ว่า ทำแบบนี้คุณจะได้ทรัพยากรเยอะสุดและคุ้มสุดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่คุ้มคือมี2อย่างนี้2อันนี้ซึ่ง อันนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะอันนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะครับบางคนเขาดูที่ตัวอื่นนะครับบางคนเขาก็ดูที่เลเวลของ quest เห็นไหม32ถึง34ก็ได้เหมือนกันบางคนก็ดูที่ ทรัพยากรนะครับว่าอันไหนได้เยอะสุดคือแต่ถ้าเร็วๆอ่ะผมดูที่เงินเพราะเงินเยอะสุดก็คือมันก็บ่งบอกว่า quest นั้นดีนั่นแหละนะไม่ต่างกันนะครับ อันนี้ผมเอาที่ ผมเน้นที่ค่าประสบการณ์เพราะตอนนี้ผมปั๊มเวลอยู่นะครับ ผมเน้นที่ค่าประสบการณ์ดังนั้นผมจะเอาอันนี้ อีก quest หนึ่งปุ๊บผมก็ refresh อีกนะครับ
Choose a contract that's right for you.
แล้วก็มอง หาอันที่เยอะสุด
Don't overdo it.
อันนี้เยอะสุดนะครับได้เงินตั้ง 63,000 ได้ค่าประสบการณ์เป็นหมื่นนะครับ ได้เหรียญเงิน ตั้ง30กว่าเหรียญนะครับอันนี้คุ้มสุดนะแถมได้ใบคาร์บนู่นด้วยนะ ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการรับ quest กระดาษ ที่คุ้มที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วคือการรับ1 quest และ refresh รับ1 quest และ refresh นะครับย้ำอีกทีว่าถ้าคุณจะรับเนี่ย ถ้าคุณจะ refresh เนี่ยคุณต้องรับอย่างน้อย1 quest แล้วคุณก็จะ refresh ได้1ครั้งยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณ refresh เนี่ยมันจะ มีแบบ quest ที่ดีๆปนมาแน่นอนแล้วมองหาดูแล้วก็รับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆพออันเนี้ยเต็มปุ๊บ5/5ปุ๊บมันก็จะ ปรากฏใน สีเหลืองนี้นะครับเนี่ยครับอันนี้คือ quest ที่เราจะต้องทำคุณก็ warp ไปทำเสียทำเสร็จปุ๊บคุณไม่ต้องมาส่งนะมันก็จะเข้าตัวเลยเมื่อสำเร็จนะครับ ส่วนใหญ่ quest มันก็จะคล้ายๆกันแบบทำด้วยกันได้ใกล้ๆกันแหละ ไม่ไกลกันมากนะครับ ประมาณนี้พอคุณทำเสร็จปุ๊บเลเวลคุณก็จะกระฉูดแล้วก็ คุณก็จะมาเอาเหรียญเนี่ยมาแลกได้ตามอำเภอใจนะอันนี้ก็แล้วแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ แบบ fix ว่าจะต้องเอาอันนั้นอันนี้แน่นอนนะเอาตามอำเภอใจนะครับแต่ว่าที่ผมแลก ทุกวันเนี่ยก็คือจะไอ้กุญแจนี้เพราะว่าเอาไว้ไปแลกเอาไว้ไปไขไอ้ลูกกลมๆนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับที่สีส้มๆที่อยู่ในแผนที่นะครับส่วนไอ้พวกนี้รอเราเลเวล50ก็ได้ อีก สำหรับผมว่าอีกนานสำหรับบางคนก็อาจจะเลเวล50แล้วก็จะต้องเอาไอ้เนี่ยทุกวันนะครับแต่ผมยังไม่ถึงไง นะครับ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับเรื่องของ trick และก็รายละเอียดของการทำ quest กระดาษหรือ ว่า contract นะ
With your skills, you should try more dangerous contracts at the Sanctuary Oasis.
quest contract นะ ครับ ถ้าสำหรับคลิปนี้ เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืม คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยผมจะได้ทำไกด์เกมนี้อีกต่อไปสำหรับคลิปนี้ MaoGaming ลาก่อนครับสวัสดีครับ